กมนะครับหรือว่าเรากำลังทำอะไรในคอมเนี่ยมันจะโดนถ่ายทอดสดไปยัง YouTube ตรงนี้เลย นะฮะแล้วก็คอมเมนต์เพื่อนๆคนไหนที่พิมพ์เข้ามามันจะขึ้นตรงนี้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเวลาที่เราจะลงไลฟ์หรือว่าเลิกไลฟ์แล้วเราก็เข้ามาที่ OBS เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลิก
แป๊บนึงแป๊บนึง
กับคนที่มันหมดใจ เมื่อหมดเวลาก็ไป จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตาย เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้น เพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกันก็เป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วเพราะต่างคนก็ต่างเดิน จะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญ แก้วนี้ให้รักห่วยแตกจะเมามันก็ไม่แปลก จะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมา ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้นฉันล้องกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
หน้าหนาวเข้ามาในสิห้องหัวใจยังว่างก็โสดอีหลีบ่แม่นเศรษฐีหัวใจห่างห่างถึกทิมถึกวางสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา จะถามฮอดความเราเพราะไอ้บ่เคยเป็นร่องไฟบ่เคยที่ไปเสียใจที่ผ่านมาก็ถึงแต่เขาตาปาทิมโชคคนบ่เขาเขามันมีบุตรกรรมบางคือสามารถเป็นตาสั่งแท้สูโสดอีกปีก็คือสิบ่เเป็นหยังเป็นตาสั่งหาตามหาขัวแรปอีสานสโลอิทที่บักพี่ยัง
แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉันร้องกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน ต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นแม้เพียงเงา ในวันที่เราเสียใจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปแค่ว่าตอนนี้มันพอแต่เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เช็ดน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาเดมาโยกย้ายให้คนที่ตายจากใจเดวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจเหมือนในวันเดิมที่พลาดไปเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
แค่เขาบ่ฮักบ่สนบ่แคร์บ่ได้ใส่ใจแค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาป๋าหลอกลวงแล้วก็หายไปอย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมันจะลองดีใจ nobody cry ตะโกนในดังๆกูยังไม่ตาย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉันร้องกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างมันก็เป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญแก้วนี้ให้รักห่วยแตกจะเมามันก็ไม่แปลกจะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนที่เมาก็แค่ความโสดมันก็มาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดีต้องมีสักวัน
หน้าหนาวเข้ามาในสิห้องหัวใจยังว่างก็โสดอีหลีบ่แม่นเศรษฐีหัวใจ
Satu, dua, tiga. Dimas, lampunya tolong dong, Dimas. Dimas.
ไม่มีเสียงเลย เอาไปต่อ ผมปักลิงก์นั้นไว้ให้แล้วนะ ลิงก์เซิร์ฟ Discord อะ เสียงอะไรกันแน่ มันคือเสียงอะไร What? Hello? คือเสียงอะไร
จูเนียร์
อ๋อ เสียงโทรศัพท์ผมเอง ไม่มีเสียงเลย เอามาต่อ ผมปักลิงก์นั้นไว้ให้แล้วนะ ลิงก์เซิร์ฟ Discord อะ
ไอ้ จูเนียร์แก้ได้ไหม ฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงขายยาแป๊บ
โอเค ไม่มีอะไร บ้านนี้ก็จะเป็นสีสันหน่อย ตรงนี้ผมจะขึ้นสูงให้สัก30พอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30
จูเนียร์ จูเนียร์ได้ไหมที่มัน ตัว Steam
1 2 3 4 5 6
ว่าเราต้องลบลบเลย
7
ใช้
8 9 10 11 12 14 15 16 เดี๋ยว
แม็ก
16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 9 30 ไหนดูสิ จะได้หรือเปล่า นี่เสาหลัก โอ้ พอดีเป๊ะ 30 นี้สร้างโคตรนาน โคตรใหญ่เลยบ้าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30สงสัยว่าทำไมผมไม่ใช้คำสั่ง ผมขี้เกียจใช้ ก็มันได้ก็นานด้วย โอ้โหพอดีเป๊ะ slash แล้วก็อีก30ตรงนี้นิดเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 31 30 ขาดมา1บล็อก อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ต่อ อ่ะบ้านหนึ่งหลัง วางโครงเสร็จละ ได้เวลา วางกระจก แล้วผมขอ แป๊บหนึ่ง ทับ FILL โอเค ทับ FILL ลบ 6 7แท็บ แท็บ 31ตามด้วยก๊าซ GALL เฮ้ยได้เลย ผมซื้อมา รู้ป่ะทุกคนผมซื้อมาประมาณ หลายบาทเลย 99 บาท ใช่ซื้อมาจาก Xbox
ที่พ่อต้องใช้คอม
ที่ไรอยู่อะ
หยุดไลฟ์ก่อนค่อยไลฟ์ต่อ หยุดไลฟ์ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะ
แป๊บนึง
นะคนดูนะ
เดี๋ยวพ่อทำแถบสีเขียวนั้นด้วยนะ
ได้
ตอนที่ไลฟ์เสร็จอะ